เฮ้ยแม่ ทำไมตึกมันสั่นๆนะ เฮ้ยช้าตึกสั่นนะช้าเกาะไว้ก่อนหาที่เกาะก่อนตึกสั่นตึกสั่น ตึกสั่นสั่นเป็นอะไรอะเกาะไว้ก่อนเกาะเออเกาะหมอนไว้ก่อนเกาะหมอนไว้ก่อน โอ้เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะตึกมันอะไรสั่น โอ้ยนะช้าเป็นไง ยู เอฟ โอ มันมาแล้วนะ โอ้ยมืดตึบมาเลยเห็นเปล่า เนี่ยโอ้ยมันมายิงอะไรที่ ที่ตึกแล้วอะมันมีลำแสงอะไรที่ตึกแล้วอะลูก โอ้โหน่ากลัวมากเลยอะ โอ้ยนี่ไงนะชา ยู เอฟ โอ มันยิง ลำแสงใส่มาแล้วมันก็บินหายไปเลยนะ โอ้ มันบินหายไปแล้วนู่นหายไปไกลเลยอะว้ามันบินหนีไปแล้วอะ แม่กับน้องนชชาเป็นยังไงบ้างฮะ เอ้ยทำไมสองคนหัวเป็นอย่างนั้นอะ Oh no!
นัชชาทำไมหัวเราเป็นแบบนี้ล่ะ
เมื่อกี้สัตว์ประหลาดมันยิงมาหัวด้วยหัวนชชามีตาสามตาได้ไง <laughs> นชชามีตาสามอันเลย ไหนอะ เฮ้ยแม่ก็มีตาสามอันน่ะ ถอดออกไหมนชชาถอดออกไหมคะ
ของไม่ใช่ถอดออกไหม
เฮ้ยนชชาถอดออก เฮ้ยมันยิงมาทำไมอ่ะเดี๋ยวพ่อลองดึงของแม่ออกสิ อึกอึกเอ้ยทำไมไม่ออกอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ออกไม่ออกนชชาช่วยดึงแม่ดึงสิออกไหมอ่ะ ออกไหมออกไหม เอาหัวหลุดหัวหลุดหัวแม่หลุดแล้วหัวแม่หลุดแม่โดนคำสาป ยู เอฟ โอ แล้วหรือเปล่านะชา ที่เนี่ยมันมีต้นไม้วิเศษเดี๋ยวเรา ไปช่วยแม่ล้างคำสาปที่ต้นไม้วิเศษกันไหมไปไหมคะ
Okay.
ไปนะเอาพี่อวกาศไปด้วยนะเอาไปไหม โอเคเดี๋ยวไปล้างคำสาปให้แม่กันนะแต่ว่า เราเอาอะไรมาบ้างคฑาวิเศษเอาปืนมาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปจัดการสัตว์ประหลาดข้างล่างเพื่อล้างเพื่อไปหาต้นไม้ล้างคำสาปให้แม่โอเคไหมคะ ไปดูพี่เอาไอ้แม่ยังเป็นอยู่เลยอ่ะ เออเราไปช่วยแม่กันดีกว่าทุกคนเอาแม่วิ่งมาแล้วแม่วิ่งมา โอ้ยโอ้ยแม่วิ่งหนีสัตว์ประหลาดมาแล้วโอ้ยมาทางนี้แม่มาทางนี้ตรงนี้ปลอดภัยแม่ตรงนี้ปลอดภัยโอ้ยแม่กับนชชา เราหลงมาที่ไหนเนี่ยเอ้ยนชชาเราหลงมาที่ไหน โอ้แม่น้องนชชาโอ้นั่นอะไรข้างบนนั้นน่ะ เฮ้อมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวพ่อไปดูใกล้ๆก่อนนะพ่อไปดูใกล้ๆก่อน มันไงสัตว์ประหลาดนะเราต้องล้างคำสาปให้แม่ยิงกันก่อนแล้วนชชายิงไป โอ้ยิงไปยิงไปยิงไปโอ้ โอ้ยิงมันไปเลยลูกอยู่ข้างบนโอ้ย แม่กับน้องนชชามันยิงแสงกลับมาแล้วอ่ะหลบมาในน้ำก่อนเอ้ยชนชนชนหลบมาในน้ำก่อน หลบก่อนหลบก่อน โอ้เอาปืนนี้ยิงมันปืนนี้ยิงมันเอายิงไปแม่กับนชชายิงไปโอ้ยแม่กับนชชายิงยิงยิงโอ้มันต้องใช้ปืนอันใหญ่อย่างนี้แหละสู้มันโอเคยิงมันเลยลูก ยิงมันยิงมันโอ้มันโดนนชชายิงแล้วเย้มันหายไปแล้วเย้ มาลงน้ำลงน้ำ อ้าวแล้วครับเมื่อกี้เราปราบสัตว์ประหลาดเสร็จนะครับก็ได้เวลาเล่นของเล่นแล้วโอ้โหอันนี้มันดอกไม้กินคนใช่ไหมดอกไม้กินคนใช่ไหมจ้าโอ้โหเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร นี่นะครับเป็นโซนดอกไม้กินคนนะครับ โอ้สวยงามทีเดียวนะครับ นี่น้ำจะไหลลงมาแบบนี้เนี่ย อันนั้นก็เป็นโซนแบบว่า โอ้โห น่าสนุกทีเดียวแหละอย่างเงี้ย โอ้โหน้องๆเล่นกันสนุกมากเลยนะ นี่เป็นโซนดอกไม้กินคนอันใหญ่นะครับ อาจารย์มาแล้วเออ เฮ้ยณชา นั่นมันดอกไม้กินคนเนี่ยวิ่งมาก่อนแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมามันกินคนมันกินณชาแล้วนั่นนั่นนั่นโอ้ยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เอาล้ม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 ดอกไม้กินคนล้ม
ว้ายพ่อกับน้องณชาหายไปไหนนะ เดี๋ยวก็โดนสัตว์ประหลาดจัดการหรอกนี่เรายังอยู่ต่างดาวกันด้วยพ่อกับน้องณชาไปไหนนะเอ๊ะแม่หาไม่เจอเลยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย อุ๊ยนั่นอะไรแวบๆพ่อกับน้องณชาวิ่งมาแล้วนั่นตัวอะไรตามหลังมาตัวอะไรตามหลังมา
ประหลาดตัวใหญ่เฮ้ยประหลาดตัวใหญ่
ว้าย จริงเหรอเอาวิ่งหนีชามาทางนี้เร็ว เราไปดูที่ข้างหลังนั้นมีสนามเด็กเล่นหรือเปล่าค่ะ มาดูซิน้องณชาเดินไปดูซิข้างหลังมันมีอะไร เอ๊ะ โอ้มันคือเรือสลัดอากาศนะคะที่เราเล่นน้ำกันนะคะแต่ข้างหลังมันมีอะไรนะ ว้ายณชา นี่มันอะไรอ่ะ เอเลี่ยน
สวัสดีข้าคือเอเลี่ยนประจำเรือลำนี้ข้าจะพาน้องณชาเที่ยวเอง
โอเคค่ะ
ไปได้เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับพี่เอเลี่ยนใจดีครับ
มาเร็วมาเร็วมาเที่ยวเร็ว เดินสำรวจยานได้เลย
อุ้ย มีความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นค่ะ พี่เขาใจดี ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อะไรพี่เขาใจดี
เชิญครับตามข้ามาครับ
โอเค
อ่าเดี๋ยวผมจะพาสำรวจเรือลำนี้นะครับ
Okay.
ได้ค่ะเอาน้องชาเดินตามพี่เขาไปพี่เขาจูงมือน้องชาหน่อยค่ะเดี๋ยวล้มค่ะ โอเคพี่เอเลี่ยนพาน้องชาไปเดินสำรวจเรือลำนี้นะคะ ว้าว น้องชาคะข้างบนนี่คืออะไรคะ
อ่าเรือลำนี้เป็นเรือสลัดอากาศนะครับจะมีปืนใหญ่ทั้งหมดสองอันด้วยกัน อ่าน้องอาชามาดูแล้วนี่อันนี้คือ
ว้าว
อันนี้ไม่ใช่ใบพัดเรือนะอันนี้คือตัวรับสัญญาณ
ตัวรับสัญญาณนะคะโอ้โห
ถ้ามีเอเลี่ยนถ้ามีสัตว์ประหลาดต่างดาวมานะมันจะส่งสัญญาณร้องให้ปืนใหญ่ทั้งหมดทำงาน
ว้าว
อ่า อาจารย์ดูสิเห็นไหมน้องอาจารย์เห็นไหมครับ อ่า ข้างหน้าเราจะมีปืนใหญ่ด้วยนะไปดูปืนใหญ่กันไปดูข้างหน้า
ปืนใหญ่เหรอคะโอ้แสดงว่าข้างล่างที่เล่นน้ำกันอยู่นี่คือเอเลี่ยนใช่ไหมคะ ว้าย เอเลี่ยนเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้เนี่ยเหรอเนี่ยจะเดี๋ยวพี่ alien จะแนะนำให้ฟังนะอ่ะเดี๋ยวพี่ alien นี่เดี๋ยวพี่ alien จะแนะนำให้ฟังนะน้องณชานะดูนะ นี่เรามีปืนใหญ่ทั้งหมดสองอันนะครับก็คือทางนี้ อ่าเอาไว้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่มาบุกสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ปืนเล็กหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันปืนใหญ่ฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ alien พาชมนะครับ นี่พี่ alien พาชมนี่ครับกระบอกใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ น้องณชาอยากยิงปืนใหญ่ไหม เดี๋ยวพี่ alien พายิงปืนใหญ่โอเคไหมโอเคนั่นไงสัตว์ประหลาดมาพอดีเลยตรงนั้นน่ะนั่นนั่นอยู่บนหินนั้นมันมาจะมาทำลายเด็กๆเล่นน้ำแล้วปืนใหญ่อันนี้ยิงไป โอ้ยิงใหญ่เลยยิงเลยปกป้องให้ได้ปกป้องน้ำอันนี้ให้ได้นะ ยิงไปยิงไปโอ้โห เย้หายไปแล้ว เราจะต้องปกป้องเด็กๆที่มาเล่นน้ำที่นี่นะครับเพื่อไม่ให้ โดนสัตว์ประหลาดร้ายมารังควานนะครับเห็นไหมครับ เด็กๆเล่นกันสนุกเลยเห็นไหม นั่น นั่นไงสัตว์ประหลาดมาอีกแล้วอยู่บนโขดหิน ณชายิงไปโอ้เดี๋ยวพี่ alien ช่วยยิงด้วยแล้ว เอายิงไปเดี๋ยวพี่ alien ช่วยยิงเลย โอ้มันมาแล้วโอ้โหมีไร้กาดมาช่วยด้วยนะครับเย้หายไปแล้ว นู้นมันมาบนนู้นอีกแล้วนั่นเห็นป่ะทุกคน อยู่บนลูกบอลอะไรก็ไม่รู้นะโอ้ลูกบอลมันน่าจะใหญ่มากเอายิงไป เอาปืนใหญ่ยิงไปปืนใหญ่ อ๋อมีกระดาษใบปลิวมาด้วย <laughs> เย้มันหายไปแล้ว เดี๋ยวใช้ปืนใหญ่นี่จัดการมันนะครับยิงไปยิงไป โอ้โหสนุกมากเลยยิงไปนะชาเรือลำนี้มันแข็งแรงสัตว์ประหลาดมาไม่ได้หรอกเราต้านทานไม่ได้หมดเลย ยาฮูในที่สุดสถานที่นี้ก็กลับมาสงบสุขอีกแล้ว น่าลำนั้นลำใหญ่เป็นยานแม่ของเรานะครับมา ที่ alien พาชมนะครับวันนี้
อ่าน้องณชาพี่ alien พาเราเที่ยวสนุกแล้วทีนี้
สนุกไหมครับน้องณชา
น้องณชาสนุกไหมคะ
โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
โอเค bye bye
สวัสดีค่ะหรือยังค่ะโอเค งั้นพี่ alien ไปก่อนนะ
อ้าวพี่ alien หายไปแล้วอ่ะ อ่าสงสัยนั่งยานลำนั้นกลับไปแล้วแน่ๆเลยนั่นไงกระสวยอวกาศ bye bye พี่ alien
เอาละครับแม่กับน้องณชามาน้ำตกกันนะครับโอ้เสียงดังมาก
ยาฮู
ไปแล้ว มา แม่น้องณชาข้ามน้ำตกมาแล้วเอาร้องไห้เอากลัวน้ำตก โอ้ นี่มีถ้ำอะไรด้วยนะครับโอ้โห แม่ยิงข้างบนแล้วมีอะไรด้วยยิงไป โอ้ นั่นไง โอ้มีหัวไดโนเสาร์ยิงไปยิงไป เออเอาใจยิงไปยิงไปโอ้ เอาหลับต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 า แม่ปกป้องไว้ไม่ต้องกลัว เออ ปลอดภัยนะ โอ้กลัวน้ำตกอะลูก โอ้ โอ้ น้ำมันแรงเหรอ
แล้วลูกไม่มีแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดละหมดละ
เออเนี่ยครับน้ำตกที่ชากลัว โอ้
เธอพ่อเธอพ่อจัดการ
อ่า หันไปยิงน้ำตกเลยยิงที่น้ำตก ยิงเลยยิงเลย โอ้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอะคะ โอ้มันมีแสงอะไรด้วยมันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย แม่มันเอาไว้ทำอะไร
น่าจะเอาไว้ส่องแสงดาวตอนกลางคืนแน่ๆเลย
เออเอาไว้ส่องแสงใช่ไหม ขอความช่วยเหลือใช่ไหม ตอนกลางคืนใช่ไหม
พ่อ
ฮะ
ข้างหน้ามีตัวอะไร
อะไรไหนอ่ะ โอ้ยจริงด้วยอ่ะตัวอะไรก็ไม่รู้นะชายิงเลยมันดักอยู่กลางน้ำอ่ะ โอ้เอายิงไปยิงไปโอ้ ยิงแรงเลยนะ ไปต่อไปต่อมันไปแล้วล่ะ
เฮ้ยทางนู้นก็มีนะชายยิง
โอ้ยิงยิงทำไมมันเยอะขนาดนี้
โอ้ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไร
โอ้ยแม่ยิงไปสิยิงไปสิ โอ้โหยิง เย้หายไปแล้วไม่รู้เหมือนกัน
เรากำลังล่อง
อ่า
แม่น้ำนะคะ
ว้าว สุดยอดไปเลยเฮ้ยอันนั้นอะไรโอ้โหมีสไลเดอร์อันใหญ่ด้วยนะเห็นเปล่านะ โอ้โหสไลเดอร์มันมีแบบว่าหินด้วย เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพ่อเล่นนะชาไม่เล่นหรอก เออสนุกสนุกนะเนี่ยอันนี้เป็นทางขึ้นนะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะครับ นี่อันนี้เป็นโอ้โหแม่อะไรเนี่ย สวยนะ สวยไหม อ๋อ แม่ จระเข้อยู่ใต้ถ้ำแม่ต้องนะชาต้องยิงก่อนนะ นะชายิงยิงไปแล้ว ยิงไอ้แค่ก่อนโอ้ยโอ้โหยิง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  เย้มันหนีไปเลยเย่เย่ก่อนเย่เย่ก่อนเย่ ไป ไหนอะไรอะไรแม่ตัวอะไรตัวอะไร ไหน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 พ่อไม่เห็นมีไหนไหนเฮ้ยเจอแต่ตัวนี้เดี๋ยวก่อนตัวอะไรยิงก่อนแล้ว ยิงยิงเดี๋ยวมันกินไดโนเสาร์เรานะ อะไรอะไรอะไร ไหนอะ ว้าย ตัวใหญ่เลยอะเดี๋ยว นะชา ยิงไปก่อนแล้ว ยิงไปยิงยิงยิงแรงๆเลยยิงให้แรงๆโลกกลัวแมงมุม เฮ้ย แม่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายอ่ะตัวนี้มันแข็งแรงมาก เราต้องรีบว่ายไปก่อนดีกว่าจังหวะนี้แหละมันกำลังเผลอ เร็วเร็วเร็ว
ไม่โดนนี่จะ
รีบไปรีบไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยว้า มันพ่นใหญ่ใส่พ่อแล้วอ่ะ ยิงมันก่อนยิงมันก่อน อ่าน่ากลัวมากเลยอ่ารอดแล้วเย้
ไปไป
อ้าวทำไมร้องไห้ ไม่บายนะ โอเค ฮะ
โทร
เราเราปลอดภัยแล้ว
ไม่เป็นไรโทรศัพท์แม่กันนะ
เราปลอดภัยจากแมงมุมแล้วเราจะปลอดภัยจากแมงมุมแล้วใช่ไหม
ใช
เย่้ไปต่อไปต่อฮะ
มีอะไรต่อ
ตัวอะไรอีกแล้วมันเยอะจังเลยอะ
ตัวนี้คือตัวอะไร
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันใจดีหรือเปล่า
น่าจะใจดีนะ
เออมันไม่ปล่อยน้ำลงมามันใจดีใช่ไหม
ใจดี
จะเชื่อใจได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เอายิงไปยิงไปโอ้โหยิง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  โอ้ยิงไปยิงไป เย่มันสงบแล้วเนี่ยมันไม่ปล่อยน้ำแล้วเนี่ยนะชาเห็นเปล่า นะชามันไม่ปล่อยน้ำเปล่า ไม่ปล่อยแล้วนะหันมาคุยกับพ่อก่อนดิมันปล่อยน้ำอีกไหม โอเคงั้นเราไปนะอ๋อ โอ้ขามันเพียบเลยดูดิเราอยู่ใต้ท้องมันแล้วดู
โอ้ยดีนะปลอดภัยมันไม่ปล่อยน้ำ
โอ้ย แต่ว่าแต่ว่ารีบไปก่อนมันพ่นใยมาหรือเปล่า
อ้าว
แม่กับลูกยิงมันพ่นใยมาแล้วโอ้ยมันพ่นใยใส่แล้วหลบก่อนก้มหัวหลบแล้วก้มหัวหลบโอ้ย ไอตัวนี้มันไม่พ่นน้ำมันปล่อยใยแล้วมันปล่อยมาอีกแล้วอ๋อมันปล่อยใส่โทรศัพท์พ่อเลย รอพ่อด้วยรอด้วย
ไม่ใช่อยากลงน้ำ
อยากไหมอ่าถ้าอยากลงน้ำมาลง
เอาหน้าชาลงก่อนเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวให้นชาลงน้ำก่อนนะครับเอาละครับนชาลงน้ำไม่ได้เรียบร้อยแล้ว น้องนชาลงน้ำแล้ว เอาละครับเราถึงดอกไม้กินคนแล้ว ทำไมเสียงมันก้องขนาดนี้ในนี้อ๋อเราอยู่ในสะพานนะครับ โอ้นี่ต้องระวังนะโอ้ยอันนั้นมันเทน้ำลงมาด้วย อุ้ย นชามันอ้วกมาเป็นน้ำเลยตัวนั้นนะดู ว้ายน่ากลัวมากเลย แม่มันพ่นน้ำใส่แม่แม่ของชารีบไปก่อนว้ายพ่นน้ำใส่รีบไปก่อนค่ะรีบไปก่อน นั่นไงมันพ่นมาอีกแล้ว โอ้มันมันกินน้ำให้เต็มปากนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะพ่นลงมา <laughs> แล้วช้าดอกไม้กินคนมันจะตามพ่อมาแล้วนะเราไปกันก่อนดีกว่า
เอาปืนยิงไม่เอาปืนยิง
โอ้โหยิงไปข้างหลังมันยิงข้างหลังพ่อโอ้โห พ่อไปก่อนแล้ว
เราหลบก่อนพี่ไป
ว้าว โอ้สวยมากเลยนะครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ space พัทยานะครับสวยมากเลยทีเดียวนี่ ณชาไดโนเสาร์อยู่ข้างบนนั้นน่ะ โอ้โหมันขึ้นไปยืนทำอะไรอ่ะทีเล็กอ่ะ อ๋อมันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้วโอ้ยโอ้ยตกน้ำเลย โอ้ยไปก่อนดีกว่าไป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  รีบไปไหนรีบไปไหน อ๋อกลัวดวงดาวจะตกน้ำเอาได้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  อืมเดี๋ยวเราไปช่วยดวงดาวกันนะคะ โอ้ อันนี้มันอะไรนะชาเนี่ย วงแหวนอะไรอ่ะ เออเดี๋ยวพ่อลองเข้าไปบ้างซิมันเป็นยังไง เฮ้ย ทำไมพ่อ ทำไมพ่อมือเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ววะ แค่เอามือเข้าไปกลายเป็นสัตว์ประหลาดเลยอ่ะ ไหนชามือเข้าไปบ้างสินะชาเอามือเข้าไปบ้างสิ เอามือเข้าไปสิ ปุ๊บโอ้ไหนดูสิ โอ้ยไอ้วงแหวนนี่มันน่ากลัวเนี่ยใครเข้าไปก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปหมดเลยเนี่ย โอ้มาช่วยชามาช่วยดวงดาวนะครับ โอ้อุ้ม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  มันไม่ตกน้ำลูก มันตกมันจะมันเพิ่งขึ้นจากน้ำหรือเปล่ามันเลยเปียกอ่ะใช่ไหม ใช่ไหมมันเพิ่งขึ้นจากน้ำใช่ไหมมันเลยเปียกเนี่ยคะ อืม เออไม่ช่วยมันจะร่วงลงไปนะโอเค ครับผม ช่วยได้ไหมคะช่วยได้ไหมคะ เฮ้ยพี่เขาทำให้ดาวกระพริบกระพริบได้ด้วยนั่น เฮ้ยพี่ทำไงอ่ะอาชาทำสิเฮ้ยเห็นเปล่าเฮ้ย เออเดี๋ยวเสื้อเปียกหมดเลยนชากอดดาวได้ไงฮะ <laughs> อ๋อพี่ก็เคาะนี่ไงนชาเคาะแล้วมันจะกระพริบกระพริบโอ้ย <laughs> น้องตกใจ เออยังไงต่อคะเนี่ยเออเอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหม เอาไหม ใหญ่ขนาดนี้ยกได้ไหมยกไหวไหม <laughs>
อันนี้กับบ้าน
เออยกได้ไหมยกได้ไหม ยกไม่ได้เหรอคะอืม กระพริบได้ด้วยอ่ะดูดิพี่ทำกระพริบกระพริบนะเห็นป่ะพี่เก่งไหมดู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  <laughs> ว้าชอบชอบไหมชอบไหม
มันกับเพชรแต่มันไม่เคยเพราะว่ามันเป็น
นี่ครับโอ้โหวันนี้ดวงใหญ่มากนะครับอืมเรากำลังหมุนรอบดวงจันทร์นะครับอ๋อ เรากำลังหมุนรอบดวงจันทร์นะครับอ๋อ อ้าวหมุนมาเจอใครกำลังตีดวงดาวอยู่เนี่ย แม่ เฮ้ย อันนั้นแสงวงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีตัวอะไรออกมาจาก วงแหวนนี้ด้วยนะชา นี่ออกมาแล้ว โอ้ย ลงมาที่สระว่ายน้ำแล้วแม่ เนี่ย ไม่ไหวแล้วมั้งแม่แม่จะเอากระทามาไหม โอ้กระทามาแล้วครับนะคะกระทาวนรอบดวงดาวมาแล้วโอ้ มาหานาชาแล้วนาชารับเร็วกระทามาแล้วไปปราบสัตว์ประหลาดกัน เออไป เออ ไปแล้วนาชายิง ผ่านไปแล้ว โอ้โหยิงใหญ่เลยนะโอ้โห ยิงไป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  อุ้ยแม่กับน้องชามันยิงกลับมานาชาหลบหลังดาวก่อนหลบหลังดาวก่อนหลบก่อนหลบก่อนตูมตูมโอ้ขึ้นมาขึ้นมา ยิงกลับมาใหม่ยิงกลับมาใหม่ นาชาต้องปกป้องดวงดาวให้ได้นะ โอ้โหยิงไปอีกชุดนึงครับนี่คือท่าไม้ตายนะชาแล้วนะครับ เย้ มันเหลือตัวนิดเดียวแล้วนะชามันสู้เราโอ้ยมันสู้เราไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยได้ไงมันสู้ไม่ได้มันบินกลับเข้าไปใน เครื่องวาร์ปนี่แล้วอ่ะ เย้เราปกป้องดาวได้แล้วอ่ะเย้ เย้ น้องนชาเราไปหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อล้างคำสาปให้แม่ยังเจอยัง
แล้วนู่น
อ้าวอ้าวจริงเหรอไหนอ่ะดูดิแม่ยังเป็นหัวสัตว์ประหลาดอยู่เลยเนี่ยดูดูดูไปเร็วไหนตรงไหนอยู่ไหนนะชาพาไปเร็ว ฮะ ไหนอ่ะ
เสียงลูกแม่ไป
แสงก็แบบโอ้จริงด้วยอ่ะ เออ <laughs> ไปเร็วนะชาไปเร็ว โอ้สวยมากเลยอ่ะ ดูดิเดี๋ยวพ่อลองดูใกล้ๆก่อนนะเราจะไปขอพรตรงไหนกันดีอะ หน้าต้นไม้ใช่ไหม ไปไปแม่พาลูกไปขอพรกัน อือหือสวยมากเลยนะดูดิ ทุกคนดูดิ สวยมากเลย ว้าว อ่ะ ณชามาเร็วณชา โอ้โหสวยมากเลยนะครับ อ่า ณชาขอพรก่อนเร็ว ขอพี่เขาก่อนขอพี่ต้นไม้ก่อนพี่ต้นไม้ขา
ใช่ไหมคะ
ล้างคำสาปให้แม่หน่อยค่ะ
จับให้แม่เลยจ้า
โอเคขอบคุณค่าพี่ก่อนขอบคุณค่าเขาด้วยเอามือปล่อยนั้นก่อนปล่อยลูกตุ้มก่อน โอเค ไปไปไปต้องทำยังไงทีเนี้ยแล้วเราต้องกอดแม่หรือเปล่า ต้องกอดแม่เออโหแม่กับลูกกอดกันใต้ต้นไม้นะครับ อ้าวนั่นไงพี่ต้นไม้เสกโอ้พี่ต้นไม้นี่ไงเสกอะไรลงมาแล้วน่ะ ว้าวเสกลำแสงลงมาแล้ว โอ้ แม่หายยังดูดิ แม่หายแล้ว เย้ณชาแม่หายแล้วเย้ณชาเก่งมากเลยนี่เมื่อกี้พี่ต้นพี่ต้นไม้ให้อะไรพ่อมาณชารู้ไหม ให้ตุ๊กตาเห็นไหมบอกว่าณชาเป็นคนเก่งที่ล้างคำสาปแม่ได้ให้ตุ๊กตามาสองตัวเห็นไหม นี่น่ารักไหมน่ารักไหม เออสองตัวเลยนะได้สองตัวเลยใช่ไหม โอเค โอเคงั้นเราบ๊ายบายกันก่อนนะเราล้างคำสาปให้แม่ได้แล้วณชาเยี่ยมเยี่ยมโอเคบ๊ายบายณชาเจอกันใหม่ โอเค บ๊ายบายค่ะต้นไม้สวยไหมต้นไม้สวยไหม สวยสูงไหมสูงไหมดูสูงไหม โอ้นู่นเลย <laughs> โอเคงั้นล่ำลากันด้วยต้นไม้ยักษ์ของ ของแกน เซ็นเตอร์พอยต์ space พัทยานะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ